แต่วันเนี้ยถ้าเด็กเขาชอบบิตคอยน์มากกว่า ยี่สิบ ปีผ่านไปครับเขาก็จะเป็นผู้บริโภคหลักของสังคม ก็แปลว่าบิตคอยน์ก็จะมีมูลค่ามากกว่าทองครับ ตอนที่เด็กๆอ่ะ I มีเป้าอยากแข่งหนึ่งคือจะให้พ่อชม แต่ I รู้ว่าพ่อให้ค่าเรื่องการหาเงิน I เลยรู้ว่าถ้า I หาเงินไม่ได้พ่อไม่ชมหรอกมันเลยเป็นเป้าหมายของ I ตั้งแต่อายุ สิบสาม สิบสี่ คือว่า I ต้องหาเงินให้ได้เพราะอยากให้พ่อชม และ I ไปถึงเป้าละแต่ไอ้เป้านี่มันไม่ได้มีความสุขเท่าที่คิดอะแต่มันคือช่วงเวลานั้นครับที่ทำให้ I รู้สึกว่าแบบสิ่งที่ I ต้องการในชีวิตเนี้ยมันคือเป้าอีกอันหนึ่งตอนเนี้ย I ก็เจอเป้านั้นแหละคือทำให้ประเทศไทยดีขึ้น
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Choice Challenge ครับ แต่ก่อนอื่น ผมขออนุญาตพาทุกท่านมาพบกับกติกาสุดเข้มข้นของเราดีกว่า ไปดูกันครับ
ภารกิจที่ หนึ่ง The Choice ความยาก สาม เต็ม สิบ แขกรับเชิญจะต้องเลือกไพ่ขาวเห็นด้วย หรือไพ่ดำเห็นต่าง เพื่อตอบคำถามสุดโหด พร้อมอธิบายเหตุผล ภารกิจที่ สอง Challenge ความยาก หก เต็ม สิบ ท้าทายขีดจำกัด หรือเผชิญกับสิ่งที่กลัวที่สุด เพื่อผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ภารกิจสุดท้าย ความยาก สิบ เต็ม สิบ กินของที่เผ็ดที่สุดในโลก และตอบคำถาม ห้า ข้อ โดยห้ามแสดงออกอาการว่าเผ็ดโดยเด็ดขาด ถ้าทีมงานจับได้ว่าเผ็ดเมื่อไหร่จะตกรอบทันที ถ้าสำเร็จทางรายการจะบริจาคคอร์สเรียนภาษาอังกฤษฟรีให้เด็กกำพร้า หนึ่ง คน แต่ถ้าหากทำไม่สำเร็จแขกรับเชิญจะต้องเป็นผู้ช่วยเหลือเด็กคนนั้นแทน เตรียมพบกับรายการ The Choice Challenge
พี่ ซี เค ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I'm so excited to have you here. นี่คือรายการที่แปลกนะทุกคน เพราะว่าคุณวันนี้นะฮะจะเจอกับชาวต่างชาติ สอง คนฝรั่ง สอง คนที่นั่งคุยกันเป็นภาษาไทยนะฮะ ต้องบอกก่อนว่ามีความตลกตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่เราจะพยายามพูดให้ถูกต้องแล้วไม่ผิดนะฮะ ตอนเนี้ยผมจะโยนคำถามให้พี่ ซี เค
อืม
ซึ่งความยาก สาม เต็ม สิบ ของเราวันนี้นะครับ คือนี่เป็นคำถามที่ถ้าหากตอบผิดมีเสียงดราม่าคำถามของเราวันนี้ฮะพี่ ซี เค คือ
อืม
ในเมื่อที่สงครามโลกที่สามกำลังจะขยับเข้ามาใกล้ขึ้นไปทุกๆวันคำถามวันนี้คือ ถ้าหากพี่ ซี เค ต้องเลือกระหว่างทองคำและบิตคอยน์พี่จะเลือกอะไร ตามงานวิจัยเลยนะครับจำนวนคนที่สนใจบิตคอยน์เนี่ยมีประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งนั่นคือคนส่วนใหญ่ที่เขาจะมองว่าเฮ้ยบิตคอยน์คงจะดีกว่าทองคำวันนี้พี่
ครับ
ซี เค เห็นด้วยกับคนกลุ่มนี้หรือไม่ครับ เชิญเลือกไพ่ครับ บอกเลยฮะท่านผู้ชมครับ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน
อืม
สรุปบิตคอยน์ดีกว่าทองตามที่คนว่ากัน หรือไม่ครับ เห็นด้วยฮะท่านผู้ชมครับ อ้าวเห็นด้วย ผมมีข้อสงสัยเยอะมากค่ะพี่ ซี เคเพราะคนที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยบิตคอยน์ดีกว่า
ครับ
จริงๆ คนที่ชอบทองเนี่ยเขาจะเถียงมาตลอด
อืม
เฮ้ย แต่ทองคำเนี่ยมันอยู่กับเรามา หกพัน กว่าปี ตั้งแต่ชาวโรมันเลยเขาก็ยังใช้ทองกันสิ่งที่มีอายุแค่เนี้ยฮะ สิบห้า ปีจะดีกว่าทองได้จริงเพราะอะไร
ผมท้าคุณนะครับ คุณลองไป ยืนร้านทองทั้งวันครับ คุณจะไม่เห็นคนรุ่นใหม่สักคนหนึ่งเดินเข้าไปร้านทองซื้อทองเลย คุณจะเห็นแต่คนรุ่นเก่า คนรุ่น Gen X Baby Boomer แต่ Gen Y Gen Alpha ไม่มีทางครับเป็นเป็นไม่ได้ Gen Z เป็นไม่ได้ครับ โลกมันมักจะหมุนตามคนรุ่นใหม่ครับไม่ได้หมุนตามคนรุ่นเก่าจำได้ไหมครับตอนนี้ Facebook เพิ่งมาแรกๆนี่เด็กเขาใช้กันดันโลกหมุนตามคนรุ่นใหม่ แต่วันเนี้ยถ้าเด็กเขาชอบ Bitcoin มากกว่า ยี่สิบ ปีผ่านไปครับเขาก็เดินพูดในพวกหลักของสังคม ก็แปลว่า Bitcoin ก็จะมีมูลค่ามากกว่าทองครับ
นี่ผมขอเนี่ยแบบว่ามา defend ชาวทองซะหน่อยนะครับ
อืม
ในเมื่อที่ Bitcoin เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจจริงๆ ในมุมของเทคโนโลยีเนี่ย
อืม
มันจะมีมุมของนักวิเคราะห์บางคนนะตอนนี้ที่มองว่าเฮ้ยเรากำลังจะเข้าสู่ยุคของโลกที่ไม่มีความแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีนักวิเคราะห์ชื่อดังอย่าง Peter Schiff ที่เป็นคนคาดการณ์ถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นในปี สองพันแปด เขาบอกว่านี่คือยุคของสิ่งที่เรียกว่า risk off asset หรือ asset ที่เช่นอะไรฮะทองคำหรืออะไรที่มั่นคง
อืม
ไม่เสี่ยงอาจได้ไม่เยอะเท่า risk on แต่เราควรที่จะกอดของที่มั่นคงไว้ก่อน ในเมื่อที่วันพรุ่งนี้ไม่แน่นอน ในมุมของพี่ ซี เค สิ่งนี้เป็นหนึ่งมุมมองที่ดีไหมครับ
ผมเชื่อว่าผมเห็นด้วยครับ อันดับหนึ่งครับ
ผู้ชมครับ นี่คือหนึ่งมุมมองของคนที่บอกเลยว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน ใครจะเห็นด้วยเห็นต่างคอมเมนต์เข้ามาเลยครับ เพราะนี่ฮะคือรอบ The Choice คุณอาจจะเลือกไม่เหมือน พี ซี เค แต่ไม่เป็นไร เพราะนี่คือพื้นที่ของรายการเราที่ว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้โอกาสออกความคิดเห็นของตัวเองไปต่อด้วย Challenge ที่ สอง ดีกว่าครับ พี ซี เค ผมกล้าใช้คำว่ายากที่สุดในโลกสำหรับ พี ซี เค นะเพราะใน Challenge นี้นะครับท่านผู้ชมครับ เขาจะต้องนะฮะเจอกับกองปริศนา พี ซี เค พร้อมเจอกับกองปริศนาที่หนึ่งเลยไหมฮะ
ไม่พร้อมได้ไหม
พร้อมตั้งท่าให้ผมหน่อยรู้สึกพร้อมตั้งท่ารำนี่คือท่ารำของ พี ซี เค นะฮะแคปไว้เลยนะฮะนี่คือท่ารำของ พี ซี เค แล้วไปเจอกับภารกิจที่สองกันดีกว่าไปกันครับ
ไม่เอาแมลงสาบได้ไหมตุ๊กแกไม่เอาจิ้งจกไม่เอาแมลงมุมแมงมุมไม่เอา
ครับ เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา ถ้า พี ซี เค ไม่ไหวถ้ารู้สึกว่าสิ่งที่อยู่ข้างในนี้เนี่ย
ผมไม่ไหวละ
ไม่ นี่คือเพื่อเด็กกำพร้าล้วนๆเลยฮะ
เท่าไหร่กูบริจาคเองดีกว่า
เอาบริจาคเองเลยนะเอาจบเอาทุกคนพร้อมไหมฮะผมขอเนี้ยเปิดให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับผมจะดึงมาจากข้างหน้าเลยฮะท่านผู้ชมครับคุณเตรียมดูได้เลยครับว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องปริศนานี้นะฮะผู้ชมครับไปครับ โอ้ my god เอางี้เลยเหรอ
แล้วทำไมอยู่ตกใจขนาดนั้นนะ
ก็ตกใจอยู่เพราะผมไม่คิดว่าเขาจะเตรียมอะไรแบบนี้
สิ่งมีชีวิตใช่ไหม
ผมบอกไม่ได้
เอ้ยกูกูทำอะไรวะเนี่ย
นี่คือต้องลวดลายไปด้วยฮะท่านผู้ชมครับเอาไปเลยครับนับถอยหลังฮะสามสิบยี่สิบเก้า
ความกล้ามันยากมากเลยอะ
ยี่สิบแปดยี่สิบ
แป๊บนึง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 
เอาอายุ อ่ะได้ฮะผมหยุดให้ยังไงฮะ
เฮ้ยทำไมใจมันไม่ไปวะ
เอามือแบบนี้ครับรวบรวมความกล้าทั้งหมดฮะ
มันเปียกอ่ะ
เอาเอา
มันอยู่ในน้ำเหรอ
เอาเอาเอา ต้องกลัวนี่เลเวลหนึ่ง
เลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งมันอยู่ในน้ำแล้ว
คุณมารายการ The Choice Challenge คุณปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเรามีทีมจากโรงพยาบาลเนี่ย standby ให้อยู่
ว่าทำไมมันหยืดจังเลยอ่ะ
เอาไหมฮะ
What the earthworm worm มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่นอนครับให้เฉลยไหมล่ะ
เฉลยเหอะ แม่เอ้ย พวก you นี่โกหกเก่งนะ โอ้โห แสดง you คือแบบ แหมตลกตลกตลก
พี่ ซี เค ในรอบนี้นะฮะ เอามือล้วงเข้าไปใช่ไหมฮะ แต่ห้ามเอามือออก นี่คือเงื่อนไขของเราครับท่านผู้ชมครับ แล้วจนกระทั่งสามารถเดาออกมาได้ครับผู้ชมฮะว่าสิ่งที่อยู่ข้างในนี้เนี่ย คืออะไรกันแน่แต่
มาเริ่มเลย
ผมยังไม่ทราบ ว่ามันคืออะไร
you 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 อย่า acting ได้ไหมอะ you ถ้ามันถ้ามันไม่แย่มากมันก็
ไม่ acting
you ก็อย่าบอกว่ามันแย่มากสิ
อ่ะผมไม่ acting ผมผมสาบาน
ยังไม่ได้ acting เลยไม่รู้
อ้าวไปเลยฮะขออนุญาตเปิดให้ท่านผู้ชมดูเลยนะฮะไปเลยครับสาม
ครับ
สอง หนึ่ง มันไม่แย่ แต่สกปรก มากต้องวิ่งไปล้างมือ ห้ามเอามือออกมา จนกระทั่งเดาได้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นคืออะไร
พวก you นี่ เอฟ ซี เอ จริงไหมเนี่ย
ผมขอเนี่ยเฉลยหนึ่งอย่าง พี่ สิบสี่ เค กำลังจะสัมผัสกับแพมเพิร์สอยู่ฮะ กับแพมเพิร์สอยู่ฮะ
ขี้เหรอ
แต่สิ่งที่อยู่
you นี่เล่นขี้กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่สิ่งที่
I เลยเหรอนี่เล่นขี้กับ I เลยเหรอ Are you kidding me? ข้าวข้าวต้ม
เขาบอกข้าวต้ม ไม่ใช่อึใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่อือข้าวต้ม
ข้าวต้ม พี่พี่ซีเคลองหยิบสักนิดหนึ่งออกมาก็ได้หนึ่งกำมือไปได้เลยครับ
ข้าว ข้าวต้มนะ
หนึ่งกำมือแล้วก็ชูให้คนดูดูเลยฮะเอามาเลยครับมาเลยครับสรุปมันคือเฮ้ย
What is this?
เนี่ยสรุปสิ่งที่อยู่ใน
แหม Dragon fruit เฮ้ย
ใน challenge สุดท้ายนี้ครับ พี่ ซี เค จะพบกับ ห้า คำถาม ที่ผมบอกเลยว่าไม่มีใครอยากตอบฮะบนโลก ผมการันตีคำนี้ได้เลยครับ แต่ก่อนที่เขามาตอบ ห้า คำถามนี้ฮะ เขาจะต้องยอมทานพริกที่ผมกล้าการันตีให้คุณเลยนะฮะ ว่าเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก พริกนี้เผ็ดจริงๆ มันชื่อ Ghost Chili Sauce ฮะ นี่ดูชื่อก็คือกลัวแล้วหนึ่งนะ ผมขออนุญาตให้พี่ ซี เค เชิญกินเข้าไปหนึ่งคำ แต่ว่ากติกาเราคือต้องจุ่มเข้าไปเลยฮะ ต้องท่วมๆเลยฮะ นี่ครับ
นี่ท่วมแล้ว โอเค
ไปครับ
คำถามเลยครับผม
คำถามที่หนึ่งครับพี่ ซี เค สิ่งที่คุณเคยทำในอดีตที่คุณไม่อยากให้ใครรู้ แม้กระทั่งเพื่อนสนิทของคุณ
อืม
คืออะไร
ผมเคยทำอะไรที่ไม่อยากให้เพื่อนสนิทรู้วะ
พี่ข้ามได้ฮะแต่ต้องกินเข้าไปอีกหนึ่งคำ
ไอ้ว่าไอ้ตอบไม่ได้อะเพราะไอ้ไม่รู้อะไอ้คิดไม่ออกจริงไอ้กินอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน มาคำถามที่สองเลย ตอบไม่ได้อะคิดไม่ออก
คำถามถัดไปฮะ ถ้าคุณสามารถลบคนหนึ่งออกจากชีวิตของคุณได้ คุณจะเลือกใคร พี่ ซี เค สามารถเอ่ยชื่อได้ไหมฮะ
ลบใครสักคนหนึ่งใน คือมีคนคนหนึ่งที่ทำงานด้วยที่อเมริกา แล้วไม่เหตุผลที่ออกจากงานนั้นเลย คนนั้นชื่อว่าไมค์โกแมนคือเขาเป็นนายตอนนั้น I จำได้ตอนนั้นอ่ะ I ทำงานถึงแบบตีสามตีสี่ทุกวันอ่ะ แล้วก็ต้องตื่นมาแปดโมงเช้าเพื่อมาทำงานอีกไม่เหมือนซอมบี้เลย I รักแค่อย่างเดียวคือ I อยากจะไปยิม บอกว่าขอไปยิมได้ไหมขอเวลาสักชั่วโมงครึ่งเขาบอกไม่ได้ นั่งอยู่ตรงนี้อะเผื่อมีงาน ตอนหลังก็มันก็ไม่มีงาน แต่เขาแค่ I ให้นั่งเฉยๆมันทำให้ I เกลียดงานนี้มากๆอ่ะเขาคือเหตุผลที่ I ออกจากงานที่ปรึกษาเพราะ I รู้สึกว่าแบบเขาเป็นคนที่แบบแย่เป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีอ่ะก็เลย I really hate you Mike Gorman I hate you
คุณเคยหักหลังความเชื่อใจของใครเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
โอ้ยเยอะครับ ตอนตอนเด็กๆ I เป็นนักศึกษาที่ไม่น่ารักมาก ห้องเรียน I จะเป็นแถวหน้าตรงกลาง และ I จะเป็นคนที่ตั้งใจเรียนมากๆพอ I เป็นคนที่ตั้งใจเรียนมากๆตั้งใจติวมากอ่ะ I จะไม่ชอบตอนที่คนทำผิดกติกาไม่ว่าจังหวะที่ I อยู่ข้อสอบที่เห็นแบบ คนเขาลอกกัน คนเขา cheat กัน ซึ่ง I ก็เคย รู้แล้วก็ไปบอกคุณครู เขาทำอย่างนี้นะแต่ I แค่รู้สึกว่า I ไม่ชอบทุกคนเอาเปรียบ
อ่ะผู้ชมฮะข้อสี่ความคิดที่มืดมนที่สุดของคุณที่คุณเคยมีแต่ไม่เคยลงมือทำคืออะไร
I ไม่เคยพยายามที่จะฆ่าตัวตายแต่ I เคยคิดว่า I อยู่ I จะมีชีวิตอยู่ทำไม I เคยคิดอย่างนั้นนะตอนที่เด็กๆอ่ะ I มีเป้าอยากแข่งหนึ่งคือจะให้พ่อชม แต่ I รู้ว่าพ่อให้ค่าเรื่องการหาเงิน I เลยรู้ว่าถ้า I หาเงินไม่ได้พ่อไม่ชมหรอกมันเลยเป็นเป้าหมายของ I ตั้งแต่อายุสิบสาม สิบสี่คือว่า I ต้องหาเงินให้ได้เพราะอยากให้พ่อชม แล้วพอ I หาเงินได้แล้ว ตอนนั้นพ่อก็ยังไม่ชม แต่พอ I ถึงจุดที่แบบ I ซื้ออะไรก็ได้อะ I รู้สึกว่าอันนั้นไม่ใช่ความสุขว่ะและ I ไปถึงเป้าละแต่ไอ้เป้านี่มันไม่ได้มีความสุขเท่าที่คิดอะซึ่ง I ก็หลงกลทางโซเชียลมีเดียนะครับ ก็ไปซื้อของฟุ่มเฟือยซื้อดูแบรนด์เนมนะครับ เห็นรถซื้อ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  เที่ยวภูเก็ตไปตั๋วเดียวไม่มี agenda แต่มันรู้สึกว่าแบบตื่นมาพอไม่มีเป้าหมายอะ I ไม่มีความสุขมากๆเลย จน I ต้องเข้าไปที่เมดพาร์คอะ I ไปเจอ psychiatrist คนหนึ่งซึ่ง diagnose ซึมเศร้า แล้ว I ต้องกินยาที่ชื่อว่า Lexapro แต่มันคือช่วงนั้นนะครับที่ทำให้ I รู้สึกว่าแบบสิ่งที่ I ต้องการในชีวิตเนี้ยมันคือเป้าอีกอันหนึ่งตอนเนี้ย I ก็เจอเป้านั้นแหละคือทำให้ประเทศไทยดีขึ้น แล้วครั้งนี้ I ฉลาดกว่าเดิมก็คือว่า I รู้ว่าเป้าเนี้ยจะไม่มีวันถึง เพราะยังไงประเทศไทยก็ดีได้อีกส่วนมันคือเป้าที่ไม่มียอดเขาอะ so I จะตายระหว่างทาง มันคือเหตุผลที่ I รู้สึกว่า I ควรมีชีวิตอยู่เลย
ข้อห้านะคะ มีใครในชีวิตคุณที่คุณควรขอโทษไหม และเพราะอะไร
ของ I I อยากจะขอโทษน้องสาวครับ น้องสาวคนกลางของ I I ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา I จะไม่ได้เป็นพี่ชายที่ดีมาก ให้คำปรึกษาไม่ได้ดีมากสำหรับครอบครัวของ I แล้วกัน ขอโทษแบบเพื่อน I ทุกคนที่อเมริกาด้วยเพราะว่าเขาแต่งงาน I ยังไม่โทรหาเขาเลยเขาเชิญ I I ยังไม่บินหาเขาเลย มันไม่ดีอะได้ I รู้สึกว่า I เป็นเพื่อนที่ไม่น่ารักอะเพราะว่า I เป็นเพื่อนที่ไม่ catch up กับเขากับทั้งน้องสาวกับทั้งครอบครัวกับทั้งเพื่อน I ไม่เคยเลยแทบจะมีน้อยมากในจังหวะชีวิตที่แบบจะโทรไปหาใครสักคนหนึ่งแล้วบอกว่าแบบเฮ้ยมึงเป็นไงบ้างวะไม่ได้คุยไม่คุยตั้งนานมันก็เลยทำให้ I เป็นเพื่อนที่ไม่ดี
นะฮะท่านผู้ชมครับขอขอบคุณที่เข้ามาดูตอนแรก ของรายการ The Choice Challenge
ยากจริงครับ ยากจริง
นะครับ คราวนี้ก่อนที่เราปิดรายการวันนี้ครับ เราต้องมาคุยเรื่องสปอนเซอร์สักนิด
ได้เลยครับผม
นะครับแต่พี่เชื่อไหมว่าผมไม่เคยคิดนะว่าสปอนเซอร์เนี่ยจะมาเร็วขนาดนี้ ผมได้ไปคุยกับบริษัท เอ เอ็ม ดี ตอนผมพูดกับผู้บริหารนะครับว่านี่คือหนึ่งรายการเพื่อสังคม ทางผู้บริหารบอกว่าอะไรรู้ไหมฮะ ขอเนี่ยสปอนเซอร์เลยทันที ไม่ต้องดูเทปแรก แล้วเพื่อเป็นการขายของให้เขาซะหน่อย เป็นตัว เอ เอ็ม ดี ซึ่งเป็นเครื่อง เอ ไอ พี ซี ครับ คือผมบอกเลยว่านี่คือหนึ่ง พี ซี ที่สุดยอดฮะ สามารถใช้ เอ ไอ ได้อย่างเทพจริง ๆ ครับ ผมกับพี่ ซี เค วันเนี้ยจะต้องพยายามอ่านข้อดีทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษ มันมีระบบเนี่ย ที่สามารถจับคำพูดเราได้ทุกคำทุกประโยค ลองดูว่าเขาจะสามารถบันทึกให้เราได้หรือไม่ไปเลยนะฮะ Windows eleven with a powerful A M D Ryzen A I, high performance yet cost effective, creative freedom wherever you are. Level up with intelligent performance, design, edit, render faster, work smarter, not harder, think bigger. Unleash your creative potential anywhere with Windows eleven and A M D A. ผมหายใจไปแล้วว่าไม่ไหวอะ
Windows eleven with powerful A M D Ryzen A I. High performance yet cost effective, creative freedom. Wherever you are, level up with intelligent performance. Design, edit, render faster, work faster, not harder, think bigger. Unleash your creative potential anywhere. With Windows eleven and A M D Ryzen A I, stay in your zone, even on the go. From concept to creation, bring your vision to life without limits. The gift of being present anywhere, wherever inspiration strikes.
โอ้ทำไมถึงได้ขนาดนี้พี่ตองฮะเขาฟังเสียงคนที่เขาไม่หายใจนะคุณ ในตัว เอ ไอ พี ซี นี้คุณมันสุดจริง ๆ ครับ แล้วขออนุญาตขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งคือผมซึ้งจริง ๆ กับผู้ใหญ่ท่านนี้ที่ไม่ได้เดินครับ วิ่งมาสนับสนุนรายการที่มีจุดประสงค์ว่าเราอยากช่วยเหลือสังคม และผมต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
พี่ ซี เค ที่มา
ยินดีมากครับ
เรานะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
ขอบคุณมากครับ
subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกแป๊บนึงนะครับ ทุกคนจะว่าสรุปน้องที่เป็นเด็กกำพร้าเนี่ยที่ได้รับรางวัล
อืม
จากพี่ ซี เค วันเนี้ยสรุปชื่ออะไร ไปดูกันครับ ไป ท่านผู้ชมครับ และนั่นคือทั้งหมดของรายการ The Choice Challenge ของเราครับ คือพี่ขอเนี่ยพูดเลยฮะว่าพี่อยากจะชื่นชมจิตใจของพี่ ซี เค มาก ๆ เลยครับ ก่อนถ่ายรายการพี่โทรหาเขา ในวินาทีที่พี่บอกเขาว่านี่คือหนึ่งรายการเพื่อสังคม คุณรู้ไหม เขาบอกว่าเดวิดไม่ต้องพูดต่อละพี่ยินดีมาช่วยทันทีครับ คือพี่ ซี เค เนี่ยเป็นคนน่ารักจริง ๆ ครับ แล้วอีกอย่างที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง จริง ๆ นี่คือจิตใจของรายการนี้เลยนะคือ ตอนพี่เป็นเด็กหลาย ๆ คนที่ติดตามพี่เนี่ยก็คงจะรับทราบตรงเนี้ยแต่ว่าพี่มีช่วงวัยรุ่นนะฮะที่ยากลำบากจริง ๆ ครับ พี่โดนพ่อทิ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครก็ตามแต่ที่ดูรายการตรงนี้มีคำถามอยู่ในใจว่าเฮ้ยพี่เดวิดจะมาทำรายการรูปแบบนี้ทำไม ก็ในวันที่พี่มีจุดยืนแล้ว ในวันที่พี่สำเร็จมาได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรายืนตรงนี้ทั้งทีเนี่ยเราอยากจะใช้พื้นที่เล็ก ๆ ของเราตรงเนี้ยในการวนกลับไปช่วยเด็กที่อาจจะเจอสถานการณ์คล้ายๆกับพี่ แล้วน้องที่ได้รับรางวัลในรูปแบบของคอร์สภาษาอังกฤษฟรีนะครับ ชื่อพรพนานะฮะเชื้อพนาภัยนี่คือชื่อของน้องก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันในตอนที่ สอง ของรายการ The Choice Challenge ครับ ตามนั้นคือจบ